แต้วฝันว่า มีผู้เฒ่าย่างมาย่างเรียงกันมาห้าคนอันนี้แต้วตีเด้
อืม ครับ
ครับ
เพิ่นก็คือว่าผู้เฒ่าย่างเฮี้ยงกันเด้อค่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าย่างเฮี้ยงกันห้าคน
อืม
จ้ะ แต้วก็เลยมักเลขเนาะค่ะตัวเลขของแต้วปล่อยไปมื้อนี้ก็คือผู้เฒ่าเพิ่นเสียเนาะค่ะ
ครับ
แต้วก็เลยตีไป0
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับน้อง
สวัสดีครับ
ค่ะ
แต้วครับ
น้องแต้ว
สวัสดี
ผม
สวัสดีครับนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็
วันนี้
เนาะ
มา
ครับ
เพราะว่า
มาตามความฝันของน้องแต้วน้องแต้วมักสิฝันเลขต่องวดเนาะ
ก็ ต้องหัวเลย
ค่ะ
เพราะว่าเลขออกปุ๊บน้องแต้วก็สิฝันปั๊บเลยสิฝันได้ตัวเลขแต่ว่ามื้อนี้เฮามาตามเลขความฝันของน้องแต้วก่อนเดี๋ยวจะให้น้องแต้วเล่าความฝันให้ฟังเนาะ
เออ แม่นแม่นอืม ครับ
ค่ะ
อ่ะ
เพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะแม่น
ครับ
ในงวดวันที่16นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
นะครับครับ
จังตัวเลขเนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะค่ะที่แต้วบอกเลขไปส่วนมากสิมีตั้งแต่ความฝันเนาะค่ะ
ครับ
แต้วนี่คำนวณเลขบ่เป็นเด้อค่ะ FC แต้วคำนวณบ่เป็นนอกจากจะเป็นความฝัน
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากปู่เพิ่นสิมาบอกจังซี่เนาะค่ะในความฝันหรือว่าจะเป็นยายที่เพิ่นเสียไปเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เคยบอกกับน้องแต้วว่าจะให้เก้างวด
อื
อืม
จ้ะแต่กับบางท่านFC
ม
จังงวดว่าหันที่แต้วบอกไปเนาะแต้วปล่อยไปงวดว่าหัน594เนาะมันเป็นงวดที่7 แต่บางท่านก็สิว่าเอ้า7งวดตอนใดเพิ่งจะเห็น
ครับ อืม
2-3 งวด
อืม
ค่ะก็คืออัน
อืม
ค่ะไฮไลท์อีหลีก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเนาะค่ะตั้งแต่อัน จะมีใน FC ของแต้วเนาะค่ะที่อยู่ในไลน์เนาะค่ะเพิ่
ครับ
ครับ
นจะถือต่องวดจังซี่แหมค่ะแต้วก็เลยเอามาร่วมกันจังซี่แหม
อืม ครับ
อืม
แต่การออกช่องนี่แต้วก็เพิ่งจะออกอีหลีค่ะประมาณ2-3 งวดนี่ถือว่าเป็น3งวดค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ FC เพิ่นก็เลยสับสนน่ะนะ <laughs> เพิ่นก็เลย
อื ม
อ๋อ
ว่าเอาเพิ่งจะเห็นอัน2งวด3งวดนึงคือสิว่าเก้างวดแล้วแท้อันคือสิว่างวด
อืม
ที่6ที่7แล้วแท้
ครับ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังค่ะบัดที่นี้แต้วก็คงสิให้ต่อๆไปล่ะค่ะ
ครับ
จนกว่าสิ FC สายบุญเนาะค่ะจนกว่าเพิ่นสิเบิดหนี้เบิดสินพุ่นล่ะ
ครับ
ครับ
จนกว่าเพิ่นสิมีเงิน
อืม
กันค่ะ
ครับ
ค่ะก็ จังแต้วก็ของดดราม่าเนาะค่ะในบางสิ่งบางอย่างบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาว่าตัวเลขบ่ถูกเพิ่นอยากให้แต้ว
ครับ
ให้หยุดบอกแหม
อืม
<laughs>
<laughs> เฮาก็บ่ฮู้หรอกค่ะว่าเลขสิออกตัวใด
อ๋อ
ครับ
แม่น
แต่หนึ่งเฮาต้องเห็นใจผู้เพิ่นติดตามเนาะค่ะแต้วถามว่าแต้วอยากหยุดบ่แต้วก็อยากหยุดอยู่ในบางสิ่งบางอย่างเฮาก็โดนแบบกดดันแม่นบ่
ครับ ครับ
ครับ
แต่ก็มีแบบว่าเอาตรงๆเนาะ คนทั้ง100คนเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ก็สิมีคนบ่มักเฮาประมาณ10คนเฮาต้องเห็นใจเพิ่นเด้บัด
อืม อืมอืม
ครับ
FC เขาก็มีเนาะ
แม่นค่ะผู้เพิ่นถาเฮาแม่ค่ะ
ครับ
ก็จังน้องแต้วจังซี่แม่นบ่เพิ่นก็ว่าFC มันก็โทรมาน้องแต้วเป็นหยังคือบ่เห็นออกช่องเพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะคือบ่เห็นออกช่อง
ครับ
YouTube แน่ถือว่าเป็นตัวเลขสิเข้าบ่เข้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ติดตามน้องแต้วคือเก่าเพิ่นว่าจังซี่แหมค่ะ
ครับ
อืม
ขอแค่ว่าให้น้องแต้วนี่บอกเพิ่นเพราะว่าเป็นแค่แนวทางซื่อๆ
แม่น
ครับ
คันแม่บ่มักแม่สิบ่ซื้อดอกแต่อันนี้แม่อยากให้น้องแต้วนั่นออกช่อง YouTube
อืม
ครับ
เนาะค่ะ
อืมอืม
ก็หลายท่านเนาะค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าโทรมาหาน้องแต้วช่วงนี้มานี่หลายอีหลีค่ะเพิ่นอยากให้หนูออกช่อง YouTube
ครับครับ
อืม
คือว่า เพิ่นสิได้เอานำตัวเลขของน้องแต้วนี่ไปเสี่ยงเบิ่งแหมค่ะ
ครับ
อืม
<laughs> จ้ะ พอดีล่ะค่ะกับพี่ๆเนาะค่ะ แต้วก็ฝันอันคือจั่งตอนงวดนั้นเนาะค่ะจำได้บ่ที่ว่า
อืม
เลข92 29เนาะตอนนั้นที่แต้วไปปล่อยอันบอกกันตั้งแต่ปีกายพุ่นละมันสิเป็นลักษณะเดียวกันเลย
ครับ
อืม
จ้ะแต้วฝันว่า มีผู้เฒ่าย่างมาย่างเรียงกันมาหาคนอันนี้แต้วตีเด้
อืม ครับ
ครับ
เพิ่นก็คือว่า เพิ่นก็ เว้าตรงว่าเฮาเป็นความมักของเฮาเป็นการตีเลขของเฮาจังซี่นะ
ครับ
ครับ
จังตอนนั้นแต้วฝันว่าอันผู้เฒ่า ที่เพิ่นเสียไปนั่นเพิ่นย่างเฮียงกันตีกันมาสองคนฝันว่าผู้เฒ่าย่างเฮียงกันเด้อค่ะ
อืม
ครับ
ผู้เฒ่าย่างเฮียงกันหาคน
อืม
จ้ะ แต้วก็เลยมักเลขเนาะค่ะตัวเลขของแต้วปล่อยไปมื้อนี้ก็คือผู้เฒ่าเพิ่นเสียเนาะค่ะ
ครับ
แต้วก็เลยตีไป095
095
095
จ้ะ
อืม
สามตัว
ครับ
095
<laughs> จ้ะ
คนเฒ่านี่มีแต่
มีแต่เก้า
บ่ไอ้มีหญิงหรือผู้ชายทั้งห้าคนน่ะ
ก็เป็นผู้หญิงอะค่ะเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายล่ะเพิ่นย่างเฮียงกันแหม
อื
เพิ่นย่าง
อืม
ม
เรียงกันจังซี่นะ
เพราะว่าผู้ลางคนสิไปถามอีกเด้ไม่
ครับ
จ้ะ
ยิ่งจะคนผู้ชายจะคนจังซี่
อืม
จ้าจ้ะ
เพราะว่าแม่ยิ่งนี่สิใส่น้ำสี่
แม่นค่ะผู้หญิงนำสี่
ผู้ชายสิใส่น้ำหาจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
ค่ะก็คือว่าหั่นล่ะค่ะก็แต้วก็แค่บ่ได้บอกเบิดเนาะมันบ่ได้บอกเบิดก็คือหยังแต้วก็ฝันเห็นผู้เฒ่าจังซี่กันเด้
อืม
ครับ
ที่แต้วมักอัน94นั่น
ครับ
อื
อืม
เพราะว่าแต้วตีเป็นผู้เฒ่านั่นเก้า
ม ครับ
ย่างเฮียงกัน4คน
ครับ
แต้วก็เลยมัก94แต้วก็เลยวงกลมให้94แล้วก็96แล้วก็ย่างหาคนอีกว่าแต้วก็เลย
อืม อ่า
ตีไป
อ๋อ
594กลมให้เพิ่นแค่594แล้วก็94แล้วก็96แต้วให้ตัวเลขแค่ส่ำนั้น
อืม
อืม
ดอกบัดทีนี้แต้วก็บอกตบท้ายเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อค่ะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม
แต่ว่าจังซี่บ่ค่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นก็ถือนำแต้วเด้เพราะว่าบางคนเพิ่นจับทางเฮาได้จังซี่แหม
อ่า แมน
จ้ะ
ฉะนั้นงวดนี้ก็ยังติด
ติด <laughs> จ้ะ
เก้าติดหกอีก ระวังมันสิกลับหัวกลับหางอีกเนาะ
ครับ
ระวังว่าสิตีลังกากลับมาอีก
นะครับ อ่านี่ก็
อย่าลืมนะคะจังแต้วบอกจังซี่บ่จังมื้อนี้แต้วปล่อยไปบ่ล่ะ
ครับ
095จังซี่บ่ล่ะอาจจะเป็น
ครับ
อืม
065ก็ได้มันบ่แน่นอนเด้ค่ะ
อืมประมาณนั้น แม่น
จ้ะ
คือเลขหกเลขเก้ามันตีลังกากันได้เนาะ
แม่น
ครับ
มันตีลังกาเด้
เดี๋ยวนี้เลขแต้วเริ่มตีลังกาแล้ว
ตีลังกาดีเด้เลขแนวนี้เนาะ
เอ่ บ่ว่าแต่เลขแต้วนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนนะครับ
แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นเซียนอีหลี
แม่นค่ะแต่
เพิ่น จังได๋เฮาก็เสียเงินแล้วเนาะ
จังซี่แหมค่ะสำหรับอันบางคนเนาะค่ะแต้วจังแต้วเขาไปเบิ่งเนาะเพราะว่าเลขออกปึ๊บแต้วจะเข้าไปเบิ่งกันบ่แบบ
ครับ
เฮาก็อยากแบบว่าเป็นกำลังใจของเฮาแม่นบ่ถือว่าตัวเลขที่แต้วบางคนอาจจะว่าหลุดลางคนอาจจะว่าบ่หลุดเด้เพราะว่าได้
ครับ
อืม
ซื้อนำอยู่
อืมครับ
ตีลังกากลับเอาแม่ก็ได้เท่านั้นเท่านี้บาทบางคนแต่บัดทีนี้ในคอมเมนต์บางท่านก็สิว่า
อืม
ผู้ใดล่ะพาว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันว่าซั่นหลุดก็ว่าหลุดไปทำไมว่าซั่นเอ้าหลุดก็หลุดดูก็ว่าสิ
อืม <laughs> บ่ได้ซีเรียสเนาะ
บ่ซีเรียสค่ะ
เฮาบ่ฮู้อีหลีว่าเลขมันสิออกตัวใด
<laughs> แม่นค่ะ
แต่อย่างช่อง YouTube มาถาม
จ้า
เฮาก็ให้
หนูก็บอกไปตรงๆค่ะ
นะครับ ก็
จ้า
ใช้ดุลพินิจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นแนวทางเนาะแนวทาง
แม่นแม่น
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อันมักบ่มักก็บ่เป็นหยังบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่านเพิ่นไปบ่แม่นว่าเฮาบ่มักเพิ่นเฮาสิมาคอมเมนต์ด่าเพิ่นก็บ่แม่น
แม่น ครับ
เนาะค่ะเพราะว่าทุกอย่างเฮาเป็นเขียนแนวทางให้
ครับ ครับ
ค่ะจังตัวเลขของแต้วนี่ก็บ่ได้หลายตัว
ครับ
เฮาอันนี้แต้วก็บ่ได้ไปก้าวก่ายจังอาจารย์อื่นๆคือกันเพิ่นก็7 8ตัวพุ่นลางคนก็บ่เข้าก็มี
แม่น
สมมุติจังซี่เด้อค่ะอัน
แม่ครับ
คือว่าหนึ่งถูกก็ว่าดี
อ่า
สองบ่ถูกอะคือว่าล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะเอาเว้าตรงว่า
ห่วย <laughs> ครับ
ลางเที่ยจังซี่ล่ะสมมุติว่าเนาะค่ะคันมีปาฏิหาริย์มีจริงเนาะสมมุติว่าเนาะ
อืม
จังแต้วบอกเลขไปจังซี่แม่นบ่
ครับ
ลางคนคันเพิ่นบ่มีดวงอีหลีเลขแต้วเขางวดนี้3ตัวแตกเอา
อืม
อืม
เพิ่นก็สิว่าได้บัดพอตามก็ไม่ถูกก็ได้ว่า
อ่า
ก็เพิ่นมาตามหรอกว่าเพิ่นว่าบ่เขา
เออ
เออ
แสดงว่าย้อนเจ้านั่นแหละมัน เออ
อ่ะโอเคละน้องแต้วทีนี้ก็คือเฮาสิมาสรุปเรื่องความฝันกับน้องแต้วแล้วก็สิอยากให้น้องแต้วโชว์ตัวเลข
ค่ะ
อืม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 
ตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
อืมอืม
ตัวเลขน้องแต้วนะคะ
ตัวเลขของน้องแต้ว
ครับ
0 อีหลี
โอ้ย
โอ
095แล้วก็ 95เนาะแล้วก็54
้ย
นี่แหละโตที่ว่าหาซีนี่
ค่ะ
เออ
เออ
อันตราย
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 เออบ่มาบนก็มาลางเลยไอ้หาซีนี่
ครับ
ค่ะ
54ครับ
เออ
อันนี้คือขึ้น
บ่มาโดนหรอกเด้ค่ะเลขตัวนี้
แม่น
อืม
อืม
เพราะว่า
คือน้องแต้วให้3โตแค่นั้นเนาะแล้วให้ตัดเอาเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อื
ครับ
ม
เลข54คือเลข
เออได้มาจากไหน
ความจังได
เป็นเลขที่แต้วมัก
เลขที่มัก
เอาตรงๆเลยเป็นเลขที่มักเนาะค่ะ
เลขที่มัก
ครับ
มักเป็นพิเศษเลยคือหา
จ้ะ
มัก
ซี
คือเลขตัวนี้มันเลข 0
เป็นเลขที่เป็นเลขแบบว่า จังอัน095นี่แม่นบ่ค่ะแต้วก็ตีให้ฟังแล้วเนาะว่าเป็นความฝัน
ครับเป็นเลขความฝัน
อืม
แม่นค่ะ
ครับ
อืม
จัง54นี่เป็นเลขที่แต้วมักซื่อๆมักในใจเจ้าของซื่อ
อืมอยู่ซื่อๆกับมักมากซื่อ
อ๋อ
ๆแม่นค่ะ
ๆนะ
ครับ
มันต้องมีเหตุผลในการหมัก
<laughs> อืม
เด้อเด้อ
จ้ะ
ที่น้องแต้วถือนี่คืองวดประจำวันที่
เสียงสดๆเนาะ
วันที่16
16เนาะน้องแต้ว16
ค่ะ
16
ค่ะ
สิงหานี่เนาะ
สิงหาคม
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องแต้วหลาย
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ค่
ครับ
ท้ายสุด
ะ
ขอบคุณ
ครับ
นี้ก็
ครับ
ให้โชค
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับ
ดีโชคมาทุกท่าน
แต้วเนาะนะครับที่มาบอก
ค่ะ
เด้อ
ค่ะค่ะสวัสดี
นะครับผมคร
นะครับผมค
ค่ะ
ั
รับ
ค่ะ
บขอบ